ชาดก ห้าร้อย ชาติ สวัสดีค่ะ จากการสืบค้นข้อมูลคลิปนี้ผู้เล่า ขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ พกชาดก ชาดกว่าด้วย บาปกรรมของผู้ฉลาดแกมโกง พระเชตวันมหาวิหาร ณ เวลาในพุทธกาลสมัยหนึ่ง ยังมีพระภิกษุผู้มีศิลปะในการตัดเย็บ ย้อมสี ปะ ชุนจีวร ฝีมือดีจนเป็นที่ยอมรับในหมู่สงฆ์ ภิกษุรูปนี้ชาญฉลาดในการทำจีวรให้งาม ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายพากันขนานนามตามความหมายนั้นว่า พระจีวรวัฒกะ แปลว่า ผู้สามารถนำผ้าเก่าให้ดูเหมือนใหม่ได้ ดังนั้นหมู่ภิกษุในพระเชตวันอาราม จึงพากันไปใช้บริการมิได้ว่างเว้น ท่าน ซ่อมจีวรนี้ให้เราด้วยนะ มันเก่าเหลือเกิน ฟังเขาเล่าขานกันนานแล้ว ท่านจีวรวัฒกะนี่ฝีมือน่าทึ่งจริงๆ ได้สิ สักสองสามวัน ท่านก็มารับแล้วกันนะ รับรองว่าจีวรของท่านต้องเหมือนใหม่แน่ๆ เมื่อเวลาล่วงเลยไป ความอัจฉริยะของสงฆ์ผู้ซ่อมจีวรนั้น ก็ยิ่งเป็นที่ร่ำลือกันไม่หยุด ทั่วพระเชตวันมหาวิหาร วิธีการซ่อมของภิกษุผู้นี้คือ นำผ้าเก่ามาซักโดยประณีต เมื่อสะอาดดีก็เย็บขึ้นเป็นผืนจีวรก่อนลงย้อมด้วยสีที่ผสมเป็นพิเศษ ด้วยเวลาและความร้อนที่เหมาะสม เมื่อได้สีสันตามความต้องการ จีวรผ้าเก่าก็ยังต้องถูกจัดการกับรูเล็กๆ ที่เกิดจากการใช้งานมานาน ให้สมานเป็นเนื้อผ้าเรียบสวยไร้รอยตำหนิ พระจีวรวัฒกะจะนำผ้าย้อมนั้นไปแช่น้ำแป้ง และปล่อยไว้จนแป้งละลายเข้าไปอุดสมานรูรั่วของผ้าได้ทั้งผืนก่อนนำมาตากและรีด และเมื่อผ่านการรีดจนเรียบร้อย ผ้าเก่าๆก็จะกลายเป็นจีวรใหม่ สีเงางาม อวดแสงตะวันจนดูพร่างพราย ดุจกันกับความนิยมของหมู่ภิกษุสงฆ์ที่นับวันก็ขจรกระจาย จนฝีมือพระจีวรวัฒกะกลายเป็นสิ่งอัศจรรย์มากขึ้นทุกที โอ้โห ช่างสวยงามเหมือนใหม่เลย อย่างกับแพรแคว้นกาสีทีเดียวนะเนี่ย ท่านจีวรวัฒกะเนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆ เย็บได้เรียบร้อย ไร้รอยปะชุนให้เห็นเลย ไม่ถึงเพียงนั้นหรอก พวกท่านก็ยกย่องเกินไป นานวันเข้า เมื่อวันเวลาล่วงไป จิตใจมนุษย์ก็เปลี่ยนแปลงไม่เว้นพระสงฆ์องค์เจ้า อย่างพระจีวรวัฒกะ จึงเริ่มคิดละโมบขึ้นมาบ้าง ฉะนั้นเมื่อมีภิกษุบวชใหม่นำผ้าเนื้อดีมาขอให้ท่านตัดเย็บเป็นจีวร ก็มักเจออุบายจากความโลภนั้น ดังเช่นภิกษุใหม่รูปนี้ เออ ช่วงนี้จีวรที่อาตมาต้องซ่อมน่ะมากมายนัก คงต้องใช้เวลาสักสองสามสัปดาห์นะ ถึงจะเสร็จ นานขนาดนั้นเลยหรือท่าน เช่นนั้นกระผมจะทำอย่างไรดี อืม ในกุฏิอาตมายังมีจีวรที่ตัดเย็บแล้วอยู่บ้าง แลกเอาไปใช้เถิด จีวรนี้ก็ทอจากผ้าฝ้ายเนื้อดีเหมือนกัน จะได้ใช้ทันใจไม่ต้องรอ พระภิกษุบวชใหม่จะไม่คิดสงสัยเลยแม้แต่น้อย และยินยอมแลกจีวรด้วยความเต็มใจทุกครั้ง จีวรนี้เนื้อผ้าช่างงามยิ่งนัก ถ้าอย่างนั้นผมขอแลกกับผ้าผืนนั้นแล้วกันนะ แผนหลอกลวงนี้ พระจีวรวัฒกะมักจะนำไปใช้กับพระภิกษุบวชใหม่อยู่เสมอ และก็จะสำเร็จทุกครั้ง จีวรที่พระภิกษุใหม่แลกมาแรกๆ ก็ดูสวยงาม เพราะผ่านการตัดเย็บและย้อมสีมาอย่างดี พระบวชใหม่หลายรูปก็พากันชื่นชม อิ่มเอิบใจ จีวรท่านช่างงาม คงเป็นผ้าจากพาราณสีกระมัง เราน่ะนำผ้าใหม่ไปแลกกับพระจีวรวัฒกะมา อย่างนั้นหรอกหรือ งั้นเราจะนำผ้าทอผืนใหม่ไปแลกบ้าง แต่ความลับไม่มีในโลกจริงๆ จีวรที่พระภิกษุใหม่นำไปแลกมาได้นั้นแรกๆก็ดูสวยงาม แต่พอใช้มาระยะหนึ่ง เมื่อนำไปซักด้วยความร้อน แป้งที่สมานเนื้อผ้าไว้ก็หลุดออก เห็นเป็นรูพรุนทั่วผืน โอ้ย นี่พวกเราถูกหลอกกันหมดเลยหรือเนี่ย น่ารังเกียจนักพระจีวรวัฒกะผู้นี้ ห่างไกลออกไปในนิคมชนบท ก็ยังมีพระภิกษุอีกรูปหนึ่ง ซึ่งมีวิชาด้านนี้เหมือนพระจีวรวัฒกะ ภิกษุรูปนี้ได้ยินเสียงเล่าขานถึงกลโกงของพระจีวรวัฒกะ ที่อยู่ในอารามเชตวันมาโดยตลอด ก็เกิดอยากลองวิชา อยากรู้จริงหนอ พระบ้านนอกอย่างเราเนี่ย กับพระในเชตวันมหาวิหารองค์นั้น ใครจะหลอกลวงได้แน่กว่ากัน พระชนบทวางอุบายในใจ แล้วเดินทางสู่พระอารามเชตวันโดยไม่รอช้า เมื่อถึงพระอารามเชตวันแล้ว พระชนบทก็ห่มด้วยจีวรเก่าที่ปรับแต่งมาอย่างประณีต สวยงามจนดูมีราคาแพง แล้วแสร้งเดินผ่านกุฏิพระจีวรวัฒกะเพื่อสร้างความสนใจ จีวรที่ภิกษุรูปนั้นสวมใส่ช่างงดงามยิ่งนัก หากเราได้เก็บไว้ก็คงดี พระจีวรวัฒกะเมื่อเห็นจีวรที่พระชนบทปรับแต่งมาอย่างดี ก็นึกว่าเป็นจีวรเนื้อดี จึงมีความโลภอยากได้มาครอบครอง ดังเคย ท่านภิกษุหยุดก่อนเถิด อาตมามีผ้าเนื้อดี ขอแลกกับจีวรที่ท่านครองอยู่นั่น ได้หรือไม่ อ๋อ ได้สิท่าน งั้นนิมนต์รอสักครู่ก่อนเถิด พระนักต้มของเชตวันได้เข้าไปในกุฏิแล้วพบว่าไม่มีผ้าเก่าที่ใช้ลวงผู้อื่นเหลืออยู่อีกเลย เฮ้ย เหลือแต่จีวรใหม่ๆ อืม แต่เอาเถอะ ของพระบ้านนอกนั้นยังดูดีกว่า ยังไงก็มีกำไร เสียดายที่ไม่มีผ้าสวยๆเหลืออยู่เลย มีแต่จีวรตัดเย็บแล้วเป็นจีวรใหม่ ท่านคงไม่ว่ากระไรนะ มิเป็นไรดอก ยังไงก็เป็นผ้าของผู้โด่งดังแห่งอารามนี้ เช่นนั้นก็รีบผลัดส่งจีวรท่านมาเถิด ไม่นานต่อมา พระชนบทก็ครองจีวรใหม่กลับไปด้วยรอยยิ้มกริ่ม ปล่อยให้พระจีวรวัฒกะปลื้มอยู่กับผลงานการล่อลวงต่อไป พระบ้านนอกหลงชื่อเสียงเราโดนหลอกซะ เฮ้ย ก็นึกว่าจะแน่ ดีใจไปเถอะ เดี๋ยวก็รู้ ต่อมาไม่นานเท่าใดนัก เมื่อพระจีวรวัฒกะนำจีวรที่แลกกับพระบ้านนอกมาซักด้วยน้ำร้อน ความเก่าคร่ำคราของผ้าก็เผยออกมาทันที อะไรกันเนี่ย ไม่เคยเจอเจอ นี่มันผ้าขี้ริ้วชัดๆ โอ้ย อายจริงๆ นี่เราโดนหลอกหรือเนี่ย พระจีวรวัฒกะแห่งเชตวันอับอายกับเรื่องนี้จนไม่กล้าสู้หน้าผู้ใด ภิกษุทั้งหลายพากันกล่าวขานกันทั่วธรรมสภา เป็นข้อพิจารณาสำคัญ อายจัง ไม่กล้าออกไปเจอหน้าผู้คนแล้ว ทำกันได้ ครั้นเหตุนี้ทราบถึงพระกรรณสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทรงพระกรุณาธิคุณเผยวจนะว่า ดูก่อนภิกษุ พระจีวรวัฒกะแห่งเชตวันมหาวิหารนี้ มิได้หลอกลวงผู้อื่นแต่บัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อนก็หลอกลวงผู้อื่นมาแล้วเหมือนกัน และพระจีวรวัฒฑกะแห่งชนบทนั้นก็มิได้หลอกลวงพระจีวรวัฒฑกะแห่งเชตวันในบัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อนก็หลอกลวงแล้วเช่นกัน แล้วองค์พระศาสดาก็ทรงระลึกชาติด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณ ตรัสเล่าพกชาดกดังนี้ ในอดีตกาล ณ หนองน้ำกลางป่าแห่งหนึ่ง ยามฤดูแล้งน้ำก็แห้งลดลงจนเหลือแค่เป็นแอ่งเล็กๆ ฝูงปลาในหนองน้ำจึงอยู่กันอย่างแออัด โอ๊ย อึดอัดเหลือเกิน ว่ายไปทางไหนก็ไปไม่ได้ เจ้าก็อยู่นิ่งๆ สิ รู้ว่าหนองน้ำเหลือเป็นแค่แอ่งนิดเดียว ก็จะขยับตัวอยู่ได้ ในตอนนั้นมีนกยางตัวหนึ่งบินผ่านมา นึกอยากกินปลาในนั้นแบบสบายๆ จึงทำกลอุบายขึ้น โอ้ พวกเจ้าช่างน่าสงสารยิ่งนัก แออัดกันอยู่อย่างนี้ อีกไม่ช้าก็พากันตายหมด ปีนี้อากาศร้อนจัดขึ้น ฝนก็ไม่ตก หนองน้ำแถวนี้ก็แห้งไปหมดแล้ว จริงเหรอ ตายแล้วตายแล้ว พวกเราจะทำอย่างไรกันดีเนี่ย น้ำแห้งน่ะ แค่คิดก็สยองแล้ว เราจะทำยังไงกันดี เมื่อกี้ข้าบินผ่านบึงใหญ่แห่งหนึ่ง บึงแห่งนี้อุดมสมบูรณ์นัก น้ำไม่เคยแห้งเลยสักฤดู ฮะ บึงใหญ่ ถ้าพวกเราย้ายไปอยู่บึงนั้น ก็คงจะดีนะ ข้าจะช่วยคาบพวกเจ้าไปส่งบึงโน้นทีละตัวก็ได้ คาบแล้วก็ส่งลงน้ำ แล้วก็บินกลับมารับตัวใหม่ ดีไหมล่ะ จริงเหรอ ข้ากลัวเจ้าจะโกหกน่ะสิ ถ้าอย่างนั้นเพื่อให้พวกเจ้าแน่ใจ พวกเจ้าก็ส่งตัวแทนไปดูบึงนั้นก่อนก็ได้ เอาไหมล่ะ เหล่าปลาในแอ่งน้ำเล็กจึงช่วยกันหาผู้แทนไปตามข้อเสนอ ให้ใครไปดีล่ะ ฉันไม่เอาด้วยนะ ถ้านกนั่นหลอกฉัน ก็โดนกินฟรีน่ะสิ อืม นึกออกแล้วว่าจะให้ใครไป ในที่สุดฝูงปลาก็ตกลงใจคัดเลือกปลาหมอตัวโต มีเกล็ดแข็ง และอยู่บนบกได้นานกว่าใคร เป็นตัวแทนไปสำรวจบึงแห่งใหม่ เอาล่ะ เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้นะเจ้าปลาหมอ ข้าจะบินแล้วนะ นกยางบินไปสักพักก็พบบึงใหญ่ตามที่พูดไว้ นกยางปล่อยปลาหมอว่ายสำรวจจนทั่วบึง เจ้าปลาหมอแหวกว่ายอย่างร่าเริงใจ ไม่คิดสงสัยเจ้านกยางเลยสักนิด เมื่อได้เวลานกยางก็คาบปลาหมอกลับจากบึงสวยงามนั้นกลับไปบอกกล่าวแก่เพื่อนปลาตัวอื่นๆในแอ่งเล็กนั้น มาแล้วมาแล้ว ปลาหมอกับนกยางมาโน่นแล้ว เป็นยังไงบ้าง มีบึงใหญ่อย่างเจ้านกนั่นว่าไหม มีสิ น้ำเย็นใสแจ๋วเลย อาหารก็อุดมสมบูรณ์ สระบัวใหญ่กว้างขวาง ข้าน่ะว่ายไปสำรวจมาหมดแล้ว ว้าว ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็รอดตายแล้วล่ะสิ เจ้านกยาง พาข้าไปก่อนนะ คาบแบบเต็มที่เลย อย่าปล่อยให้ตกแล้วกัน ปลาทุกตัวมารวมกันเพื่อเข้าคิว รอนกยางมาคาบไปทีละตัว หวังจะไปใช้ชีวิตที่บึงใหญ่ตามคำบอกเล่า โดยลืมคิดไปว่า นกยางนั้นกินปลาเป็นอาหาร ในวันนั้น นกยางคาบเอาปลาบินไปส่งจนหมด แต่หาใช่ส่งไปบึงใหญ่ไม่ มันเอามาจิกกินบนฝั่งอย่างสำราญใจ มิได้ส่งลงน้ำตามข้อตกลงแม้แต่ตัวเดียว ในที่สุดปลาในแอ่งเล็กนั้นก็หมดเกลี้ยง เหลือเพียงแค่ปูตัวหนึ่ง เดินงุ่มง่ามอยู่ในดินเลน จ๊ะเอ๋เจ้าปูน้อย ไม่สนใจไปลงสระใหญ่ที่ป่าฟากนู้นบ้างเหรอ ปลาพวกนั้นน่ะ มันแหวกว่ายมีความสุขในบึงกันหมดแล้วนา มามะ ข้าจะบริการให้เที่ยวสุดท้ายแล้วล่ะเนี่ย ข้าก็อยากไปเหมือนกัน แต่ตัวข้าเป็นกระดองแข็ง ถ้าท่านคาบไป ข้ากลัวจะตกลงมาน่ะสิ ท่านคาบไม่ถนัดแน่ๆ กระดองแข็งก็แข็ง ลื่นก็ลื่น ข้าคงตกมาตายก่อนถึงบึงใหญ่น่ะสิ เจ้าปูนั้นไม่ไว้ใจนกยางเลย แต่จำต้องย้ายที่อยู่ จึงทำอุบาย ขอหนีบคอด้วยก้ามที่แข็งแรงของตนแล้วให้นกบินพาไป ให้เราหนีบที่คอท่านได้ไหมล่ะ เราจะหนีบแบบเบาๆก็พอ เอาแบบอยู่ได้ไม่ต้องตก ก็ได้ก็ได้ บีบเบาๆล่ะ บีบแรงน่ะ ข้าหายใจไม่ออก อันนี้มีของหวานพิเศษอยากลองกินเนื้อปูมานานแล้ว ลาภปาก เมื่อร่อนมาที่บึงใหญ่ นกยางก็นำปูมาทางตลิ่ง ไม่พาลงสระน้ำตามวาจา นี่เจ้าจะพาข้าไปไหน บึงน้ำอยู่ทางโน้นต่างหาก ขืนให้ลงน้ำก็อดกินเจ้าน่ะสิ เจ้าปูโง่ หวานปากข้าละ มาเป็นอาหารข้าซะดีกว่า นี่เจ้าจะกินข้าอย่างงั้นรึ นี่หนีบซะ ข้าจะหนีบคอเจ้าให้ขาดไปเลย ยอมแล้วโอ้ย ข้าพาไปส่งในบึงแล้ว ด้วยความเจ็บปวดและหายใจไม่ออก เจ้านกยางจึงยอมพาปูบินมาถึงบึงใหญ่ตามต้องการ แต่อนิจจา เมื่อปูปล่อยก้ามออกจากคอนกยาง ก็สิ้นลมหายใจเสียแล้ว ส่วนปูก็อาศัยบึงใหญ่ต่อไปจนสิ้นอายุขัย รุกขเทวดาซึ่งสิงสถิตอยู่ในต้นไม้ใหญ่ริมบึง เห็นเหตุดังนั้นโดยตลอดจึงกล่าวสุภาษิตสอนใจว่า บุคคลใดใช้ปัญญาหลอกลวงผู้อื่น ย่อมไม่ได้รับความสุขเป็นนิจ เพราะผู้ใช้ปัญญาหลอกลวงผู้อื่น ย่อมประสบผลบาปกรรมที่ตนทำไว้ เหมือนนกกระยางถูกปูหนีบคอฉะนั้น ในสมัยพุทธกาลต่อมา นกยางกำเนิดเป็นพระจีวรวัฒกะแห่งเชตวัน ปูกำเนิดเป็นพระจีวรวัฒกะแห่งชนบท รุกขเทวดาเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตาม ชาดก ห้าร้อย ชาติ ในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ